สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดก็จะมาตามความฝันของพี่ทัศน์ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญที่อยากจะร่วมบุญสมทบทุนสร้างศาลา รุ่นหกคูณหกก็เชิญได้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ ทางวัดก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะคะก็อยากจะเชิญชวน เอฟ ซี ผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะที่อยากจะ ร่วมบุญสร้างกระท่อมรุ่นหกคูณหกก็เชิญได้นะคะสอบถามกับพี่ทัศน์ได้นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังขาดงบประมาณแล้วก็ปัจจัยที่จะสร้างนะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมมาดูบริเวณรอบๆการก่อสร้างนะคะ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าวันนี้ช่างไม่ได้มานะคะ นี่นะคะ ใครอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้นะคะเดี๋ยวแอดก็จะถามหมายเลขบัญชีกับพี่ทัศน์ให้นะคะ ภาพกระท่อมรุ่นหกคูณหกนะคะที่ว่าเก่าแล้วก็ผุพังแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ตอนที่ยังไม่ได้มีการก่อสร้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็อยากจะบอกบุญมายัง เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะสร้างกระท่อมรุ่นหกคูณหกก็เชิญได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยความฝันกับพี่ทัศน์นะคะว่างวดนี้พี่ทัศน์ฝันอะไรยังไงบ้างนะคะ
เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป ฟังความฝันของพี่ทัศน์นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ทัศน์สบายดีไหมคะ
ครับสบายดีครับแต่มันนอนไม่ค่อยหลับครับ
อ๋อ
อ๋อนอนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยสบายวะพี่
ครับตั้งแต่ ไม่ครับพกร่างกายผมก็แข็งแรงปกติอยู่แต่ตั้งแต่ทำ
อ๋อ
กระท่อมให้หลวงปู่ใหม่นี่
อ๋อทำ
จ้ะ
มันนอนไม่หลับ
กระท่อมหลวงปู่เนาะ
ทุกคืนเลยสิบวันละนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าพี่ทัศน์ก็ลงมือทำเองด้วยเนาะกับช่างเนาะ
ก็ทำมาสิบวัน ครับช่วยช่างอันนี้ช่วยช่างครับ
ช่วยช่างอ๋อ
คือถ้าเขาให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่ไม่ไม่อันนี้แล้วแต่ช่างจะให้
อ๋อจ้า จ้า
อ๋อ
ครับคือ ดีกว่าเราอยู่ เล่นเนาะมันเวลาว่างเราก็ไปช่วยเขา
จ้ะ เอาวันนี้ช่างไม่มาเหรอพี่วันนี้
ช่างเขาไปแกะขี้ยางครับน่าจะไปแกะ
อ๋อช่าง
อ๋อ
ทรงงวดรถเลย <laughs> ไอ้คืนนั้นก็มีคืนหนึ่งผมนอนไม่หลับทั้งคืนก็
<laughs> จ้า ค่ะ
จ้ะ
ประมาณตีสาม
ค่ะ
อ๋อ
ตีสามนอนแบบไหนก็ไม่หลับยังคุณก็ไม่หลับก็เลยไปจุดธูปบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่จะทำกระท่อมให้ใหม่นี่ทำไมผมนอนไม่หลับจะ
อ๋อ
นอนเอาเลขก็ไม่เห็นยังไงก็ไม่เห็น
ค่ะ
พอมานอนปุ๊บก็น่าจะงีบหนึ่งก็ประมาณสัก สิบยี่สิบนาทีแหละ
จ้ะ
แต่ได้ยินเสียง
ค่ะ
อ๋อ
ก็บอกว่า สามหกหนึ่งแปด
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งแปดอ๋อ
ครับได้อันนี้ได้ยินเสียงสามหกหนึ่งแปด แต่ก็ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าหรือถ้าหลวงปู่
ฝันหรือไม่ฝันพี่พี่ทัศน์
มัน ก้ำกึ่งอะเหมือนกับฝัน
อ๋อ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะ
ไม่ฝันแต่ได้ยินเสียงครับเพราะตี
อืม
อ๋อ
สามยังนอนไม่หลับผมก็หลับตา
จ้ะ
แล้วก็จุดธูปเสร็จ
อืม
บนกระท่อมหลับตาก็มานอนอีกทีหนึ่งน่าจะงีบหนึ่งก็ประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีหรอก
จ้ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วก็ได้ยินเสียงที่ผมบอกนั่นแหละสามหกหนึ่งแปด
จ้ะ
แล้วก็ผมก็จะดึงเลขเก่ามางวดก่อนมันสี่ห้าศูนย์ไม่ออกเนาะ
ของ
ค่ะ
อันนี้ผมก็ดึงมาห้าศูนย์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
อ๋อจ้ะ
ครับ ผมก็ก็จะเขียนให้แบบนี้อันนี้เขาบอกสี่ตัว
อ๋อ เขาบอกสี่ตัวเนาะ
อืม
ครับสามหกหนึ่งแปด
พี่เนาะ สามหกหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม
ครับ แล้วก็ห้าศูนย์ผมดึงมาจากงวดที่แล้วสี่ห้าศูนย์มันไม่ออก
อ๋อค่ะ
ครับแต่สี่ห้าผมไม่ได้เอา
จ้ะ
จ้ะ
ผมเอาเฉพาะห้าศูนย์
เอาห้าศูนย์เนาะเพราะว่ายังไม่ออก
ครับ ก็ไอ้ข้างบนนี้เลขออกแล้วที่น้องภูมิ
ใช่เลขจุดธูปเนาะ
จุดธูปแล้วก็ เลขเขาเขียนให้
จ้ะ
ค่ะ
ก็จะมีประดับอันนี้งวดนี้เขายังยังไม่ให้เพราะ
ค่ะ
เขาก็รอดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้
อ๋อ
จ้ะ
จ้ะ
ครับ ไปพูดกับเขาสองสามครั้งก็เขาบอกว่า no no no
อ๋อ <laughs> เขายังไม่พร้อมเนาะ
<laughs> เขาก็ยังไม่พร้อม
อ๋อจ้ะ
ครับก็ดู
ไปขอแล้วแต่ว่าเขายังไม่พร้อมเนาะ
ครับ เขายังไม่พร้อม
เดี๋ยวเขาจะให้วัน
อันนี้ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ลองจับเอาเอง
อ๋อ
จ้ะ
ก็ได้ครับจะเอาสามแปดก็ได้
จ้ะ
จ้ะ
ครับ
สามแปดแปดสามเนาะ
โอเค
ครับสามแปดแปดสามหรือเราสลับเอาแต่ผมก็เขียนให้
อยากสลับเอาอะเนาะ
พี่ทัศน์ก็จับให้สามหกหนึ่งแปดห้าศูนย์
ก็ประมาณนี้สามหกหนึ่งแปดห้าศูนย์ ครับ หรือเราจะกลับก็ได้ไม่กลับก็ได้
จ้ะ
ใช่
แล้วแต่เพราะ
กลับนั่นแหละพี่เดี๋ยวตับแตก
ตาม ตามชอบแล้วเนาะ
ครับเพราะผม
<laughs> เดี๋ยวตับแตก
ตั้งแต่ทำกระท่อม หลังนี้ยังไม่เสร็จเนี่ยก็นอนไม่หลับไม่รู้หลวงปู่
อ๋อ นอนไม่หลับ
จะเอากับผมแบบไหนก็ยังไม่ทราบท่านจะลงโทษผมหรือจะดีใจหรือยังไงอันนี้ก็ต้อง
อืม
อืม
รอดูหลวงปู่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
โอ้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ จนน้ำหนักลดไปสองกิโลแล้วนอนไม่หลับ
อ๋อ <laughs> นอนไม่ค่อยหลับเนาะพี่เนาะ
โอ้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  เกิดแสดงยังไงคิดให้
อันนี้ก็จะมี
อ๋อต้นต้นอะไรคะพี่ทัศน์
ต้น ไอ้
ส้มโอ
ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามที่พระ
อ๋อ
พระราชทานให้ผู้ช่วยก็จะเอามาปลูกที่กระท่อมถวายปู่
อ๋อค่ะ
ครับ ตอนท่านมา ครั้งก่อนก็ ถวายให้ผู้ใหญ่บ้านก็เอามาปลูกที่กระท่อมก็จะเป็นมะม่วงข้างหน้าข้างหน้ากระท่อมเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับที่ออกลูกเยอะๆหน่อย
เป็นของพระราชทานเนาะ
ครับเป็นของพระเทพ
จ้ะ
ที่ท่านมอบให้ก็เอามาปลูกถวายหลวงปู่
อืม จ้ะ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็
โทรศัพท์
ลองเสี่ยงดูถ้าผิดก็อย่าว่ากัน
อ๋อ จ้ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะจากความฝันของพี่ทัศน์นะคะ
<laughs> ครับผม
พี่ทัศน์ก็ฝันได้ยินเสียงแว่วๆมาบอกนะคะว่าสามหกหนึ่งแปดนะคะ
ครับ
ตัดเล่นได้มีสามหกหกสามหนึ่งแปดแปดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้าคือตัวเก่าของงวดก่อนเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับตัวเก่างวดก่อน
แล้วก็ตัดตัวไหนอีกอ่ะ
อันนี้จับเอาเองก็ได้ครับถ้าไม่ชอบครับผมครับผมได้หมด
หนึ่งหกหกหนึ่งก็ได้เนาะพี่ทัศน์เนาะ จ้ะ
ก็เหมือนเลขวิ่งเลยแหละ
หนึ่งสามสามหนึ่งก็มีเนาะเพราะว่าพี่ทัศน์ไม่ได้ตัดให้เนาะ
ครับมีหมด ครับ
ให้ท่านผู้ชม จับคู่เอาเองนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะว่าพี่ทัศน์ก็ฝันได้สี่ตัวนะคะสามหกหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะก็
ครับ
รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพี่ทัศน์ก็มาแบ่งปันความฝันให้กับ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ถูกทุกงวดครับ
อยากให้ถูกทุกงวดเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับผม
จ้า อ่ะถ่ายเลย
อืม นี่นะคะนี่ก็คือตัวเลข
จ้า
เสริมเจ้าภาพใหญ่ก็ช่วยได้
จ้
อ๋อ
อ่า
า
ช่วยได้ อันนี้ก็มีเจ้าภาพใหญ่แล้ว
อ๋อมีเจ้าภาพใหญ่มา
ครับ มีเจ้าภาพใหญ่มาแต่
ร่วมทำแล้วเนาะ
ครับ แต่พอไม่พอผมก็บอกที่ที่ช่วยมาอีกทีหนึ่งครับ
โอ้เจ้าภาพใหญ่เขาแล้ว
อ๋อ
เจ้าภาพใหญ่
เนาะพี่
ยังขาดปัจจัยเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับก็อันนี้ก็ยังบอกว่าขาดก็ยังขาดอยู่ครับ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ถ้ามีก็ทำถ้า
จ้า
ที่ที่ตอนนั้นช่วยมาก็ทำต่ออีก
ค่ะ
ครับ พี่ก็บอกคุย
อ๋อ
จ้า
จ้ะ
กันเมื่อกี้ว่าพี่ก็เออเดี๋ยวพี่จะช่วย อันนี้ก็
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าใครอยากร่วมสมทบกับพี่ก็สมทบได้
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
พันสองพันหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่ก็จะมีที่ที่สร้างเยอะครับ
แล้วแต่กำลังเนาะ
ที่
จ้า
ใช่ค่ะ
สร้างเยอะอยู่ อันนี้ก็ ถ้าอยาก อันนี้ผมมัน เวลาจะพูดถึงเรื่องในกระท่อมมันยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ
มันมีที่สร้างเยอะอยู่ครับทั้ง
จ้า
ค่ะ
ที่นอนทั้งครัวอะไรหลายอย่าง
อืม
แต่เราก็เอาตรงนี้ก่อนเพราะตรง
อ๋อ
ค่ะ
นี้มันผ
อืมจ้ามันผุ
ุ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่สำคัญสำคัญทุกจุด
ใช่ค่ะ
แต่
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาตัวที่มันทะลุก่อน
อืม จ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ส่วนที่มันแบบ
ก็เลยทำตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ ถึงแม้ว่ามัน จะมี คนมาช่วยให้ทำตรงนั้น แต่เราก็ต้องเอาเงินส่วนนี้มาทำตรงนี้ให้มันเสร็จก่อน
อืมค่ะ
ครับ
อ๋อ
อย่างถ้าเหลือขาดเหลืออะไรยังไงก็ต้องขอ เอฟ ซี อีกทีหนึ่ง
จ้า
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็ถ้าใครอยากช่วยก็ช่วยได้
อืม จ้า
จ้า
ครับ แต่พอไม่พอผมก็กำหนดไม่ได้เพราะประเมินราคา ขนาดเหล็กเส้นหนึ่งราคาเท่านี้พอไปซื้อจริงๆมันราคาเท่านู้น
จ้า
อ๋อใช่
มันแพงขึ้น
ของแพง
เพราะว่า
ครับ
ของแพงขึ้นจริงๆค่ะ
ครับ อันนี้ถ้าไม่ไม่ซื้อเองคงไม่รู้
จ้า
อันนี้ผมอยากรู้ก็เลย
อ๋อค่ะ
แพงจริงๆค่ะ
ซื้อมาทำเอง แต่ให้ช่างเขาทำแต่ผมซื้อ
ซื้ออุปกรณ์
อุปกรณ์มาเองก็เลย
อืมจ้ะ
ค่ะ
รู้ว่าโอ้ขนาดนี้ขนาดนี้ ครับ
อ๋อจ้า
ของแพงขึ้นเนาะ
ครับของมันแพงขึ้น ขนาดปูนซื้อวันนี้ร้อยสิบห้าบาทไปซื้อพรุ่งนี้ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้า
อ๋อจ้า
อันนี้ก็ลองซื้อดูถ้าไม่เชื่อ
ใช่
จริงค่ะเพราะว่าซื้ออยู่
ครับ <laughs> ขนาด วันนี้พรุ่งนี้ไปซื้อ
อ๋อ
ราคามันขึ้นของมันเอง
ค่ะ ก็แอดก็อยากจะเชิญชวน เอฟ ซี ผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะที่อยากจะร่วมสร้างกระท่อมรุ่นหกคูณหกให้กับหลวงปู่สวงนะคะก็เชิญได้นะคะท่านผู้ชมคะไม่ว่ากันนะคะแล้วแต่จิตศรัทธานะคะ
ครับ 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 ตามกำลัง
เนาะตาม
ตาม
ครับ
กำลังศรัทธา
กำลัง
ถ้าเราทำ
ค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ทำบุญแล้วทุกข์อย่าไปทำทำบุญแล้ว
จ้ะ
อ๋อมีความสุข
ทำตามกำลังเนาะ
ครับมีความสุขเราก็ทำไป
มีน้อยก็ทำน้อย
ใช่ค่ะ
ครับมีน้อยทำน้อย
มีเยอะก็ทำเยอะตาม
ก
ครับผม
กำลัง
็
ตามกำลังศรัทธาของเรา
อยากจะให้พี่ทัศน์บอกหมายเลขบัญชีกับเอฟซีค่ะเผื่อว่า
ทำ ทำแล้วให้มีความสุขนะคะ
มี เอฟ ซีอยากจะร่วมสร้างค่ะพี่เนาะ
เออ
อันนี้ผมจำได้แล้ว
ค่ะเผื่อ เอฟซีท่านใดอยากจะ
อ๋อจดจด
ร่วมบุญ
จะจดตรงตัวเลขก็ได้ค่ะพี่ทัศน์
ครับ
อยากจะร่วมบุญที่จะสร้างกระท่อมหกคูณหกให้กับหลวงปู่นะคะ
เนาะ
ก็
ใครอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้ที่หมายเลขบัญชีนะคะท่านผู้ชมหมายเลขบัญชีของพี่ทัศน์เนาะพี่
ครับผม อันนี้เอา
เดี๋ยว
เอาหมายเลข
หนึ่งศูนย์ศูนย์
บัญชี ครับผม
แปดสองศูนย์
ครับผม
เก้าหกห้าและก็เจ็ดนะคะ
ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสองศูนย์เก้าหกห้าและก็เจ็ดนะคะธนาคารกสิกรไทยนะคะชื่อ พี่ทัศน์เจียนงามนะคะชื่อทัศน์เจียนงามนะคะเป็นบัญชีของพี่ทัศน์เองนะคะที่ดูแลประจำอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะ ร่วมสมทบทุนสร้างกระท่อมรุ่นหกคูณหกก็เชิญได้ที่หมายเลขบัญชีนี้นะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ช่วย ช่วยทำกับเจ้าภาพใหญ่ครับ
จะสมทบทุนกันค่ะท่านผู้ชม
ก็มีเจ้าภาพใหญ่ครับสมทบทุนกัน
จะ ให้พรเอฟ
ครับก็
ซี หน่อยค่ะพี่ทัศน์
กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ช่วยมาคนละร้อยสองร้อยนั้นก็ อันนั้นก็ได้อันนี้ก็ว่าไปเนาะได้ไม่เยอะก็ว่าไม่เยอะถ้าได้เยอะก็ว่าเยอะอันนี้ก็มี
จ้ะ
ค่ะ
พี่ พี่ที่ช่วยมาเป็น เจ้าภาพใหญ่ถ้า
ค่ะ
ชุดนี้ใครอยากช่วยอีกก็ ขอเชิญ
จ้ะ
จ้า
ช่วยเพราะมันมีงานยังอยู่เยอะอยู่แต่
ค่ะ
ค่ะ
พี่สาวก็ช่วยมาอีกแต่พอไม่พออันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
ครับถ้า
อืม
ถ้าได้เยอะก็ยิ่งดีก็เราก็มีที่สร้างเยอะอันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนล่วงหน้าก่อน
ค่ะ
ครับเลขถูกไม่ถูกก็อย่าว่ากัน
ใคร
จ้ะ
ครับว่าผมนอนไม่หลับตั้งแต่ทำกระท่อมนี้มาสิบวันแล้วนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
อ๋อจ้า
บางวันก็หลับชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตื่นตื่นอยู่ผมก็
จ้ะ
อืม
นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ
จ้า
บางทีก็ออกมาจุดธูปบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ถ้าหลวงปู่อยาก ให้ลูกสร้างไปมากกว่านี้ก็ขอ ให้บอกเลขลูกอีกทีหนึ่งแต่วันนั้นหลับไปงีบหนึ่งก็บอกสามหกหนึ่งแปดนั่นแหละแต่ไม่รู้เข้าหรือไม่เข้าอันนี้
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ก็ เ
จ้ะ
จ้า
อฟ ซี ก็พิจารณาเอาผมก็ไม่รู้จะเอาตัวเลขแบบไหนมาได้แบบนี้ก็บอกแบบนี้
ค่ะ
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 ครับก็ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบพระคุณพี่ทัศน์มาก
อ่า ก็ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะสวัสดี
พี่ทัศน์มากนะคะ
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม